สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ หลังจากมีรายงานว่ามีการเคลื่อนไหวของกำลังทหารในพื้นที่ทับซ้อนบริเวณชายแดนฝั่งอีสานตอนล่าง โดยเฉพาะในจุดยุทธศาสตร์ที่ถือเป็นพื้นที่อ่อนไหว ซึ่งฝ่ายไทยยืนยันอย่างชัดเจนว่า จะไม่ถอยแม้ก้าวเดียวหากกัมพูชาไม่ถอนทหารออกจากพื้นที่ที่เป็นของไทย คำประกาศนี้ไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดา แต่สะท้อนถึงความมั่นใจ ความพร้อมและความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการปกป้องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติอย่างเด็ดขาด รัฐบาลไทยและกองทัพไทยได้ออกมาชี้แจงว่า การดำเนินการทั้งหมดอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายระหว่างประเทศ และประเทศไทยไม่มีเจตนาจะรุกรานหรือยั่วยุประเทศเพื่อนบ้าน แต่เมื่อเกิดการเคลื่อนไหวที่อาจกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ไทยก็จำเป็นต้องปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง การส่งกำลังพลไปยังพื้นที่ดังกล่าวเป็นเพียงมาตรการเพื่อป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ไม่ได้เป็นการเปิดศึกหรือสร้างความขัดแย้งอย่างที่บางฝ่ายพยายามบิดเบือน ในขณะเดียวกันฝ่ายไทยได้เปิดช่องทางการทูตและการเจรจากับกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาทางออกโดยสันติและหลีกเลี่ยงการปะทะ เพราะทั้งสองประเทศต่างก็เป็นสมาชิกอาเซียนที่มีพันธะร่วมกันในการรักษาความมั่นคงของภูมิภาค การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสติ ปัญญาและการพูดคุยอย่างมีเหตุผลคือแนวทางที่ไทยยึดถือมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามกองทัพไทยก็พร้อมรับมือทุกสถานการณ์หากมีการละเมิดอธิปไตยหรือความมั่นคงของประเทศเกิดขึ้น สิ่งที่ประชาชนชาวไทยควรภาคภูมิใจคือ ความพร้อมและความเข้มแข็งของทหารไทยในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นกำลังทางบกทางอากาศหรือเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัย ซึ่งถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองทัพไม่ได้เพียงแต่เตรียมกำลังเพื่อการรบเท่านั้น แต่ยังเตรียมระบบข่าวกรองการสื่อสารการแพทย์สนามและการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้ทุกสถานการณ์ถูกควบคุมและบริหารจัดการได้อย่างมืออาชีพ จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไทยและกัมพูชาเคยมีประเด็นพิพาทเรื่องเขตแดนในหลายพื้นที่ แต่ทุกครั้งประเทศไทยก็พยายามใช้แนวทางสันติในการแก้ไขปัญหา ไทยไม่เคยเริ่มต้นความรุนแรงก่อน แต่ก็ไม่เคยยอมให้ใครมาละเมิดอธิปไตยของตน นี่คือจุดยืนที่ชัดเจนและเป็นที่ยอมรับในสายตานานาชาติ ความสงบนิ่งของไทยไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่คือความมั่นใจในพลังของกฎหมายและการทูต ขณะเดียวกันก็เป็นการส่งสัญญาณว่าหากเกิดการรุกราน ไทยพร้อมตอบโต้ด้วยมาตรการที่จำเป็นทุกประการ ในระดับนโยบายรัฐบาลไทยยังคงเน้นการสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในด้านเศรษฐกิจ การค้าและวัฒนธรรมเพื่อให้ประชาชนสองฝั่งชายแดนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติและมั่นคง แต่หากมีฝ่ายใดพยายามละเมิดข้อตกลงหรือบุกรุกพื้นที่ของไทย การดำเนินการเชิงรุกก็จะถูกนำมาใช้โดยไม่ลังเล เพราะอธิปไตยของชาติคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องปกป้องด้วยทุกวิถีทาง สุดท้ายนี้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ควรถูกมองว่าเป็นความขัดแย้งที่จะนำไปสู่สงคราม แต่ควรมองว่าเป็นการยืนหยัดของประเทศไทยในการปกป้องสิทธิของตนเองภายใต้กรอบของความถูกต้อง เมื่อทุกฝ่ายเคารพในกฎหมายและใช้สติในการแก้ไขปัญหา ความสงบสุขก็จะกลับคืนมาได้อีกครั้ง และนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเห็น ชายแดนที่ปลอดภัยประชาชนที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติ และอธิปไตยที่มั่นคงไม่สั่นคลอนตลอดไป